สำหรับใครที่เกิดปีมะเมียมาแล้วจ้า ปีมะเมียนะครับสำหรับคนที่เกิด 2485 2497 2509 2521 2533 2545 และ 2557 ครับ ปีมะเมียจ๋าปีมะเมียจ๋ามาจ้ะมาปีมะเมียต้องพูดจ๋าเลยต้องพูดเพราะเลยเนี่ยปี 2567 นะฮะปีมะเมียทั้งหลายนะครับ เหนื่อยมากนะฮะ ปัญหาเข้าเยอะมากนะ ทั้งที่ตัวเองไม่ชงแต่ทำไมปัญหามันถาโถมพยายามขยันพยายามทำแต่พอทำไปปัญหาใหม่มาอีกแล้วพอหมดอันเก่าไปปัญหาใหม่มาอีกแล้วเหมือนกันเลยเหมือนปีมะเส็งเลยถูกไหมฮะ แล้วก็เจอคนทำให้เราหงุดหงิดไปหมดเลยนะปีที่แล้วเป็นปีที่คุณทำอะไรไม่ค่อยขึ้นนะครับเนาะไม่เข้าตาใครเลยอยากจัดการนั่นอยากจัดการนี่แต่สุดท้ายก็ไม่เข้าตาใครซะเลยเนี่ยสำหรับปีมะเมียเนี่ยค่อนข้างที่จะท้อเลยนะครับเจอปัญหาเยอะมากมายนะเรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆโดยเฉพาะเรื่องการเงินไหลแบบพรวดพลาดออกแบบปรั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 บอย่างนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าออกเยอะไหลเยอะแล้วก็บริวารที่เราดูแลหรืออยู่ในปกครองก็น่าเป็นห่วงคอยช่วยเหลือตลอดเวลานะครับลูกน้องเราต้องช่วยเหลือตลอดเวลานะเนี่ยเพราะฉะนั้นการเงินไม่ดีสุขภาพไม่ดีเพื่อนไม่ดีคนรอบข้างไม่ดีและก็ท้อมากๆสำหรับครึ่งสำหรับปีที่แล้วถูกไหมครับถูกไหมฮะสำหรับปีมะเมีย เหนื่อยเนาะ ปีมะเมียนี่เหนื่อยนะบอกเลยนะงานเยอะมากแล้วเหมือนกับร่างกายเราก็แย่ลงด้วยนะครับปีที่แล้วนะมันดู ไม่แข็งแรงกว่าทุกๆปีนะครับมันดูอ่อนลงไปอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยสำหรับปีมะเมียเนาะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างโดยเฉพาะคนในที่ทำงานนะใครที่ทำงานประจำบอกได้เลยปวดหัวคนที่ทำงานมากหงุดหงิดมากอะไรนักหนาก็ไม่รู้อะไรอะไรก็เราโยนให้เราโดยไม่ถามสักคำนะ เนี่ยรวมไปถึงการเงินจ่ายยับเลยนะครับสำหรับปีที่แล้วนะออกรัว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 ไม่รู้จะออกยังไงแล้วนะครับ มาเนี่ยสำหรับปี 2568 ปีมะเมียไม่ชงนะครับปีมะเมียไม่ชงเนาะ มะเมียม้าเนี่ยโอเคมาครับปีมะเมียสำหรับปี 2568 ครึ่งปีแรกตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่ายังคงลักษณะคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆกับปี 67 เลยเหมือนกันเลยครับแทบจะไม่ต่างเลยนะแต่มันต่างกันตรงที่ว่า รายรับของเราจะน้อยลง รายรับของเราจะน้อยลงนะวางแผนให้ดีเรื่องการเงินเนี่ยเพราะรายรับของเราจะน้อยลงหรือรายจ่ายมีเรื่องต้องจ่ายมากขึ้นต้องระมัดระวังให้ดีเนี่ยและที่ต้องระวังไปมากกว่านั้นคือผู้ใหญ่เจ้านายกำลังจะกดดันและเล่นงานคุณนะครับเนาะเจ้านายผู้ใหญ่บริวารนะครับจะเล่นงานคุณนะเขากำลังจับตามองบางอย่างของคุณอยู่นะแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานแล้วนะครับอยู่บ้านก็ระมัดระวังนะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพหรืออาจจะทะเลาะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอาจจะตกแตกหล่นหายอาจจะพังได้ต้องระมัดระวังนะครับ นี่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ภาพรวมของครึ่งปีแรกปีม้าปีมะเมียนะค่อนข้างจะรู้สึกว่าทำอะไรยังคงไม่ขึ้นอยู่ ลักษณะคล้ายแบบปีที่แล้วเลยครับเป็นยังไงปีนี้เป็นแบบนั้นการเงินไม่ดียังไงก็ยังคงลักษณะคล้ายๆแบบนั้นอยู่แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างนะครับ สิ่งที่ไม่คิดโชคลาภอ่ะใช้คำนี้แล้วกันปีมะเมียดีใจด้วยนะครับ ครึ่งปีแรกคุณจะมีโชคลาภเข้ามาครับ มี6เดือนเลยไหมก็ไม่ทราบแต่ว่าจะมีมาบ่อยมากๆครับ โชคลาภในที่นี้อาจจะไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงอย่างเดียวอาจจะเป็นหนี้เก่าคนยืมไปเอามาคืนหรืออาจจะเป็นเรื่องของลาภปากหรือว่าอาจจะเป็นถึงความรักความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อื่นๆอีกที่ได้กลับคืนมาลักษณะแบบนั้นของหายได้คืนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะมีโอกาสในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ปีมะเมียเช่นเดียวกันนะครับต้องบูชาอากงกวนอูขี่ม้าปางขี่ม้าของอากงกวนอูนะครับจะช่วยให้หมดเคราะห์หมดโศกนะครับหมดโรคหมดภัยแน่นอนครับอากงกวนอูจะควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่ถูกที่ควรเนี่ยเพราะฉะนั้นบูชากวนอูไว้นะครับปางขี่ม้านะครับก็จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ครึ่งปีแรกนะครับการเงินของคุณเนาะมีเข้ามาไม่มีนะครับแต่ว่าดูรายได้มันดูน้อยลงถดถอยลงปีที่แล้วรายจ่าย รายได้เท่าเดิมใช่ไหมแต่ปีนี้รายจ่ายอาจจะเท่าเดิมหรือลดลงแต่รายรับดูน้อยลงดูเงียบๆลงนะครับนะรายจ่ายยังคงเท่าเดิมต้องระมัดระวังการเงินด้วย การงานให้ระมัดระวังเจ้านายนะครับผู้ใหญ่นะที่เขาจะเพ่งเล็งอะไรบางอย่างหรือมอบหมายอะไรบางอย่างที่มันยากหรือว่างานยากๆให้เราเนี่ยหรือว่าทำให้เรามีงานเยอะมากขึ้นโดยที่เรา อาจจะได้เงินเดือนเท่าเดิมต้องระมัดระวังนะความรักในครึ่งปีแรกนะครับดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเราแต่ถามว่าเขายังรักเราไหมเขารักเรานะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจเท่าที่ควรนะ สุขภาพยังคงเป็นเหมือนเดิมครับปลายปีที่แล้วเป็นยังไงต้นปีนี้ยังคงเป็นแบบนี้ใครมีปัญหาผิวหนังก็ยังเป็นผิวหนังใครมีปัญหาข้อขาข้อเข่าก็ยังเป็นอยู่ใครเป็นโรคกระเพาะก็ยังมีอยู่ใครท้องเสียบ่อยก็ยังเป็นอยู่ไม่ได้เป็นหนักครับนะ แต่มันดีขึ้นโรคเดิมนะแต่มันดีขึ้นครับอะไรอาการเจ็บป่วยต่างๆมันดูดีขึ้นแต่มันไม่หายครับนะโชคลาภนะครับได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านหรือว่าเจ้าที่นั่นเองครับสำหรับครึ่งปีแรก ครึ่งปีหลังเหรอครับครึ่งปีหลังก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าการเงินยังไม่ดีทั้งปีนะครับในเรื่องของครึ่งปีหลังนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเราจับทางได้ถูกต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะครับเพราะว่าอารมณ์คุณอ่อนไหวมากๆในปี 2568 จะเจอบางอย่างที่เรารู้สึกท้อแล้วก็เบื่อเพราะว่ามันเจอมาตั้งแต่ปี 67 ปี 68 เอาอีกแล้วเรื่องเก่าเรื่องเดิมมันก็เลยท้อได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นปลายปี 68 ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะยังคงมีปัญหาความเหนื่อยความท้ออยู่ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับชาวมะเมียนะมาดูการเงินกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของมะเมียครึ่งปีหลังค่อนข้างจะรายรับรายจ่ายอยู่ที่เราขยันไม่ขยันเลยครับอยู่ที่เราใช้จ่ายเลยถ้าคุณอยากมีเงินเหลือดูการใช้จ่ายให้ดีคุณเหลือแน่แต่ถ้ายังคงใช้เหมือนเดิมต้องมีเรื่องราวต้องใช้เหมือนเดิมก็บอกได้เลยครับอาจจะเจอปัญหานะครับต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะการงานนะครับคนในที่ทำงานจะทำให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกโดนกดดันคนในที่ทำงานเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องนะครับผู้ใหญ่หรืออะไรอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่พอใจเขาเขาไม่พอใจเราต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานนะคนรักโอเคครับยังมีแหย่เล่นยังมีพูดเล่นแต่เขาก็ยังเหมือนเดิมเขาเป็นของเขาแบบนั้นอย่าเก็บมาคิดนะครับสำหรับคนมีคู่คนโสดปีนี้มีโอกาสจะมีคนรักเข้ามานะจะมีความรักเมื่อเรารักเขาเขาก็รักเรานะอาจจะแอบชอบเขาได้นะสุขภาพเหรอครับครึ่งปีหลังดีขึ้นครับแทบจะหายแล้วอาจจะเหลือเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ภาพรวมคือครึ่งปีหลังดีขึ้นมากๆครับสุดท้ายโชคลาภนะครับก็โชคลาภมาได้จากคนใกล้ตัวครับคนใกล้ตัวจะนำพาของกินอาหารสิ่งดีๆครอบครัวนะก็จะนำพาในเรื่องของโชคลาภมาด้วยเพราะฉะนั้นปี 68 ปีมะเมียครึ่งปีหลังให้ซื้อตามคนในบ้านนะครับถ้าคนในบ้านซื้อเลขไหนเอาเลขนั้นนะหรือว่าเอาขอเลขจากพ่อจากแม่จากลูกหลานคนในบ้านนะครับก็จะทำให้มีโชคลาภมากขึ้นหรือทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยตัวของเราเองเดี๋ยวเราอาจจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวให้มรดกให้ตังค์ให้สิ่งของที่หายากมีโอกาสจะได้ของที่แบบว่าจากคนใกล้ตัวนะครับจะนำพาให้ได้ของดีนะได้สิ่งดีๆได้เงินดีแบบนั้นได้โชคได้ลาภด้วยครับภาพรวมของปีมะเมียนะฮะ อ่อนอกอ่อนใจอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงเบื่อหน่ายอารมณ์ประมาณนี้ทั้งปีแต่ไม่หนักเท่าปี 67 ครับดีขึ้นนิดนึงจ้า ใครเกิดปีมะเมียนะครับนะรับคำทำนายพิมพ์คำว่าเฮงดังปังรวยมาเลยจ้า